เรือนหอ ปอยตรีชฎา สวมชุดบาบาปักทองคำ เจ้าสาวสวมชุดบาบาปักทองคำทั้งตัว เรือนหอ ปอยตรีชฎา เข้าตระกูลเศรษฐีเก่าแก่เมืองภูเก็ต เผยถึงฐานะบ้านสามี เป็นอีกคู่ที่ดูเหมาะสมกันมากๆ สำหรับปอยตรีชฎาเพชรรัตน์ และนักธุรกิจหนุ่มตระกูล ดังโอ๊คบรรลุหงหยกหรือโอ๊ค บรรลุ หลังจากที่ได้สวมแหวนมั่นและเปลี่ยนไปใช้นามสกุลฝ่ายชายรวมไปถึงจัดงานฉลองสละโสดที่กรุงเทพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเดือนที่ผ่านมา และล่าสุดเช้านี้ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปอยตรีชฎาและโอ๊คบรรลุได้ควงกันเข้าพิธีสมรสตามแบบประเพณีดั้งเดิมของบ่าวสาวที่จังหวัดภูเก็ต โดยเจ้าสาวอยู่ในชุดบาบาแบบเจ้าสาวโบราณปักด้วยดิ้นทองคำสวมใส่เครื่องประดับทองคำและเพชรพลอยโบราณรวมถึงมงกุฎไหมบัวกวน ซึ่งเป็นการขึ้นมือจากทองคำแท้ทั้งหมดงดงามมาก ทางเราขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวปอยโอ๊คอีกครั้งและขอให้ใช้ชีวิตคู่ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสิบหก ที่จะถึงนี้แล้วสำหรับคู่รักปอยตรีชฎาหงหยก และหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการโอ๊คบรรลุ หอหีบงองูสอฤาษีทันทคาตหอหีบยอยักษ์กอไก่ และตอนนี้ปอยเองได้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลของแฟนหนุ่มเรียบร้อยแล้ว ซึ่งล่าสุดพิธีกรสาวกาละแมพัชรศรี เบญจมาศ ก็ได้โพสต์ภาพและคลิปปอยโอ๊คในงานเลี้ยงฉลองสละโสด โดยมีเพียงคนสนิทเท่านั้น ซึ่งกาละแมได้โพสต์ข้อความอวยพรบ่าวสาว ว่าแสดงความยินดีกับน้องปอยและพี่โอ๊คดีใจกับน้องจริงๆน้องสวยออร่ามาก พี่โอ๊คหล่อกว่าในรูปมากฟิสเทมิวอิพอยเดนโดส เมื่อถึงนาทีแขกร่วมอวยพรโอ๊คเรียบร้อยแล้ว ปอยก็เปิดใจกับแขกในงานและบอกความในใจกับโอ๊คว่า ปอยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาในวันนี้ เป็นคนที่ปอยสามารถทิ้งตัวได้จริงๆ ปอยสามารถเป็นคนที่ลำไยได้มากที่สุด และวันนี้ปอยก็มีพี่โอ๊คอีกคนที่ยอมรับในตัวปอยได้ ซึ่งทุกคนที่เคยเจอความลำไยของปอยมาแล้ว พี่โอ๊คน่าจะเจอคูณสอง โอ๊คคูณสามปอยมีความฝันถึงการแต่งงานอยู่แล้ว มาเกือบ ยี่สิบ ปีปอยมีทีมแต่งงาน ตั้งแต่ยังไม่มีสามีในช่วงที่ปอยยังไม่ได้อะไรกับใครจริงจัง ปอยก็ถามตัวเองว่าทำไมใจเรามันถึงไม่สามารถ commit กับใครได้เลยเอ๊ะหรือว่ามันกำลังรอใครบางคนที่เป็น the one จริงๆ แปดถึงเก้า ปีที่ผ่านมาปอยไม่เคยพาใครมาที่คอนโดเลย แต่พอได้เจอพี่โอ๊คคำพูดต่างๆ ของพี่โอ๊คทำให้ปอยได้คำตอบว่าคนคนนี้คือคำตอบของชีวิต ไม่กี่วันนี้ปอยพูดกับพี่โอ๊คว่าปอยโชคดีมาก โชคดีกว่าเจ้าหญิงที่ได้แต่งงานกับเจ้าชายอีกค่ะขอบคุณที่โอ๊ครักปอยทำทุกอย่างให้ปอย ไม่ว่าจากเป็นหรือจากพี่โอ๊คปอยไม่เสียดายชีวิตที่มีอยู่และเกิดมามาแล้วค่ะ โอ๊คขอเผยว่าก็จะรักปอยตลอดไป